ท่านขอมาเราจัดให้ครับเช่นพระดาโนนะครับเช่นพระดาโนสามตันเคิง นะครับ สองวี่สามปอสองชักนะครับจัดส่งลูกค้าทาง อำเภอมันจาคีรีนะครับ ถอดออกจากขั้นนี้นะครับลูกค้ามาเคียนที่ติดรถแล้ว นะครับทีมงานเขาก็ถอดส่งให้ได้นะครับ เช่นตัวนี้จบไปอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ เช่นพระดาโนสามตันเคิงสามปอสองชักนะครับ สองวี่ ลูกค้าทางอำเภอมั่นจาคีรีนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ห้าพันบาท สำหรับเคนพาดาโน สามตันเคิงสามปอสองชักสองวีตัวนี้นะครับ ปลายทางรอรับได้เลยนะครับ ขึ้นเสียเดียวออกไปแล้วนะครับรอรับได้เลยครับ